สวัสดีครับ ผมวสันต์สร้างศิลป์นะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการตัดแต่งภาพง่ายๆเก็บไปใช้ได้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำเลขคูณกันนะครับ ก่อนอื่นเราจะหาภาพเลขคูณมาก่อนนะครับ แล้วเราก็จะทำการตัดครับ เราจะ ตัดด้วยมีดคัตเตอร์ ตัดเสร็จแล้วเราก็ จะนำไป ลอกลายครับ เราจะลอกลายด้วยปากกาเมจิก ภาพก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แผ่นนี้เราก็จะระบายสีสวยๆฝากเพื่อน แผ่นนี้เราก็จะเก็บไว้ใช้ได้ตลอดไป เพื่อนๆจะหันหน้า ซ้าย ขวาได้เลยนะครับ หรือว่า จะเปลี่ยนสีพื้น เป็นสีเขียว เปลี่ยนสีพื้น เป็นสีแดงได้เลยนะครับ แผ่นนี้ผมก็ระบายเสร็จแล้วด้วยปากกาเมจิก ครับ เพื่อนๆทำตามได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรูปอะไรโปรดติดตามได้เลยนะครับ สวัสดีครับ